ใครรู้จักนะ ของเด็ดครับนี่ นู่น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 ใช่ด้วย เป็นกระจุกเลยครับตรงนี้ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์มาทำงานรับจ้างเขาปลูกปาล์ม 1 วันนะครับ ปาล์มน้ำมัน ก็เป็นงานรับจ้างรายวันครับ ปลูกเสร็จเราก็จะล้อมลูกกรงตะข่ายแบบนี้เพื่อกันหนูครับ พวกหนูนาหนูพุกอ่ะ มันชอบมากินยอดปาล์ม หาปลาบ้าง ทำคลิปบ้าง แล้วก็รับจ้างเขาบ้างครับ จะได้มีรายได้หลายๆ ทาง ทุกวันนี้รายได้ทางเดียว ถ้าได้ไม่มากพอก็เอาตัวไม่ค่อยรอดฮะ ขยันเข้าไว้ดีกว่าครับ
งานวันนี้เนี่ยเป็นงานเหมานะครับ ค่าแรง 300 บาท ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็กลับบ้านได้ครับผม ก็มากันตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่เริ่มปลูกครับ แต่ช่างณเดชน์เพิ่งจะมาลงถ่ายตอนเริ่มล้อมลวดแล้วนะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ครับ เหนื่อยก็พัก ไหวก็ทำต่อ เพราะว่าเถ้าแก่เขาไม่ได้รีบได้เร่งอะไรจนเกินครับ เหมือนทำงานสวนแบบเนี้ยมันเหนื่อยอยู่แล้ว คนนี้ชื่อชาญนะครับ เป็นแรงงานชาวมอญ ชาญมาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วครับ กลางคืนกรีดยาง กลางวันรับจ้างทำสวนนะครับ ขยันมากๆ ชาญนี่ แล้วก็นิสัยดีมากๆ ครับ ช่างเลดทำงานกับชาญหลายๆ งานหลายๆ สวนแล้วนะ เป็นลูกจ้างรายวันเหมือนกันครับผม
ทำไม่สวย เดี๋ยวไปทำของอาโปกนะตอยนะ โดนแน่ ว่าเออเอาได้เว้ย ของอาโปกดินแม่งแข็งไม่ได้อย่างงี้ด้วย
การล้อมตะแกรงเหล็กเนี่ย คือเราจะขุดร่องที่โคนปาล์มก่อน ให้ลึก ให้ร่องลึกเนี่ยเป็นวงกลมครับ จากนั้นเราก็เอาตะแกรงลวดเนี่ยมาล้อมให้ลงไปในร่องที่เราขุด จากนั้นก็เอาดินกลบครับ มันจะช่วยยึดให้ตะแกรงเนี่ยอยู่ได้ ก็ทำไปเรื่อยๆ ครับ ไปพักหนึ่ง จากนั้นก็ครึ่งวันครับ ก็จะแวะกินข้าวกินปลากัน ข้าวกลางวันของเราวันนี้ก็เป็นข้าวกล่องง่ายๆ ครับ เถ้าแก่ซื้อเลี้ยงก็เป็นพวกข้าวผัด ผัดกะเพราแบบเนี้ยนะ กินข้าวกินปลากันให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะนอนพักผ่อนกันแล้วครับ
ก็นอนขนาดเขานอน <laughs> นึงตายก่อน คนมันจะดังอ่ะเนาะ ทำไงก็ได้แหละ เออ
ชาญ
มองอยู่เนี่ย
มองกล้องก่อน มาอยู่เมืองไทยนานยัง
ไม่นานนะประมาณ8 ปี
8 ปีแล้วเหรอ
อ่า
มีลูกกี่คนละ
คนเดียว
คนเดียวเหรอ อยู่เมืองไทยมา8 ปีแล้ว
อืม
มีลูกคนหนึ่ง
ใช่
ส่งเงินกลับบ้านเยอะไหม
ไม่เยอะไม่ค่อยได้ส่งราคายางไม่ดี
ราคายาง
ดีตอนนี้แหละ
เพิ่งจะราคายางเพิ่งจะดีขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ กลางคืนตัดยางกลางวันรับจ้างทำสวนอย่างนี้นะ
ใช่ฮะ
โอ้ นี่โคตรขยันเลยครับ นี่ คนมอญนี่ยอมรับนะ ขยันจริงๆ แต่ว่าบางทีก็มอญกวนตีนก็มี <laughs> อันนี้นี่คือต่อหน้ากล้องนะครับ ไอชานมันยังไม่ค่อยกวนตีนหรอก เดี๋ยวปิดกล้องเมื่อไหร่นะมันบางทีมันเล่นยับอ่ะ <laughs> ขอบอกว่ามอนคนนี้นี่เอาเรื่องฮะเนี่ยทำงานสวนแบบเนี้ย ร้อนหน่อยก็เข้าร่มครับ เขาจะมีน้ำเย็นกระติกแบบนี้ไว้ ให้กับคนงานนะ กินกันแบบเนี้ยครับ โอ้ยขออีกทีฮะมาไปต่อครับ
เราก็จะพักเที่ยงถึงบ่ายโมงนะ นอนกันสักพักหนึ่งเล่นกันสักพักหนึ่งก็ลงงานกันต่อครับทำงานกันต่อ
ถึงแล้ว เดี๋ยวได้รับเงินกลับบ้านแล้ว
ชาญบอกว่างานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะได้รับเงินกลับบ้านแล้ว เราลงงานกันตั้งแต่บ่ายครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบบ่ายสองก็งานของเราจะเสร็จแล้วครับทุกคนเป็นงานเหมาครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นช่วยกันทำพักเดียวครับผม
ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณสักบ่าย 2 โมง เป็นงานเหมานะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้ครับผม อ่ะ ได้แล้วครับค่าแรง1 วัน ตอนเมื่อครึ่งวันเช้าเนี่ยช่างเดชทำงานไปแล้วก็แอบมาเห็นนะว่ามันมีเถาเหมือนเถากระดอมครับ เดี๋ยวลองเดินหาดูสักหน่อย แบบนี้ไม่ใช่นะ แบบนี้เป็นเถาลูกขี้กาครับ เห็นมีเถากระดอมอ่ะแม่ถ้าฟุกเจอกระดอมนี่เด็ดเลยครับนู่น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 ใช่ด้วยเถากระดอมครับ จริง ตอนนี้เลิกงานแล้วก็หากับข้าวกลับบ้านได้ครับ นี่ไงนี่นี่ครับ ใครรู้จักนะ ของเด็ดครับนี่ เถาก็จะเป็นใบหยักๆแบบนี้ฮะ เอาเจอของเด็ดครับ เก็บเลยนี่ ตรงนี้อีกเป็นผักพื้นบ้านที่ทางตราดนิยมกันนะ ลูกกระดอมครับ นี่เขาจะขึ้นตามทุ่งอ่ะได้แล้วครับ ได้ของเด็ดแล้ว นี่ โอ้ลูกใหญ่ๆด้วยครับนี่ เด็ดเลยฮะ ได้งานด้วยได้เงินด้วยแล้วก็ได้กับข้าวกลับบ้านด้วยเลย นี่ เอาไปแกงครับ เห็นไหมนี่ แม่เดี๋ยวเดินหาดูกันเรื่อยๆครับ โอ้ยดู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  เป็นกระจุกเลยครับตรงนี้ นี่ แม่เป็นกระจุกครับ โอ้ร้อน ไปครับ กลับบ้านกันวันนี้ได้ทั้งค่าแรงได้ทั้งกับข้าวมื้อเย็นนะ ร้อนหน่อยแต่ว่าเจอทุ่งกระดอมแบบนี้นี่สู้ตายครับผม ก่อเตาตั้งกระทะยายใส่อะไรครับ
กะทิจ้ะ
<laughs> ใส่หัวกะทิลงไปผัดก่อนนะยาย ระหว่างยายเคี่ยวหัวกะทิเนี่ยมาดูกระดอมของเรานะครับ กระดอมเนี่ยยายผ่าเอาไอตัวไส้ออกนะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือ6 ชั่วโมง จากนั้นก็เอามาลวกน้ำหนึ่งน้ำครับ ก็จะได้แบบนี้นี่ บางส่วนที่ลูกมันใกล้จะสุกเนี่ยเขาก็จะเละๆฉีกๆไปนะครับนี่ แต่ลูกไหนที่ยังดิบๆสวยๆอยู่ก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ อ่ะได้แบบนี้ก็พร้อมแกงครับผม เครื่องแกงลงไปผัดครับ ผัดเครื่องแกงกับกะทิเนี่ยให้แตกมันอีกรอบนะยาย จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่หมูจ้ะ
อ่ะใส่หมูชิ้นนะ วันนี้เราแกงกระดอมกับหมูชิ้นครับ ผัดให้หมูเนี่ยสะดุ้งสะดุ้งไฟหน่อยนะยาย
จ้ะ
จากนั้นเราใส่อะไรครับ
ใส่กระดองจ้ะ
ตัวกระดอมต้มเนาะ
จ้ะ
นี่ ใครรู้จักเนี่ย เด็ดแน่นอนนะยายเนาะ
จ้ะ
ผักพื้นบ้านชนิดนี้ครับ <coughs> โอ้ย มาแล้วความอร่อยมาแล้ว จากนั้นเติมหางกะทิใช่ไหมยาย
จ้ะ
แล้วก็ตั้งไว้ให้เดือดเนาะ
จ้ะ
ดูครับผมโอ้ยน่ากินไปแล้ว มาขั้นตอนต่อไปคือปรุงรสนะยาย
จ้ะ
เอาเลยครับ ใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสนะครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสครับผม แกงกะทิเราจะตัดหวานนะยาย
จ้ะ
นี่ ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาลอยหน้าครับผม ดูน่ากินสุดๆไปเลยครับ ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
ปิดท้ายเราใส่อะไรครับ
ใบมะกรูดจ้ะ
ใบมะกรูดหอมๆครับผม แม่หอมเครื่องกะทิหอมเครื่องพริกแกงจริงๆไหนยายงั้นมาชมกันหน่อย แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
แกงกระดอมหมูชิ้นนะครับผมแกงแดงกะทิสดครับ มาเดี๋ยวมาลองชิมกัน ยายลองแล้วนะ เอาเลยยาย <laughs> มาเป็นกำลังใจยายทวดนะ ใช้ได้ไหม อร่อยเนาะบ้านเราชอบกันทุกคนครับแกงกระดอมแบบนี้ ดูน้ำแกงนะนี่ ราดกับข้าวสวยครับ มาครับผม นี่กับข้าวสวย หอม มันจะไม่หายขมทีเดียวนะยายยังเหลือขมนิดๆครับแต่อร่อย และกระดอมเนี่ย ปีหนึ่งก็จะออกช่วงหัวฝนเนี่ยนะยาย หนึ่งฤดูก็ได้กินกันช่วงสั้นๆครับแล้วมันเป็นอะไรที่ อาหารพื้นบ้านที่คนทางตราดเนี่ยนิยมมากๆ เยี่ยมครับ ก็ปิดคลิปแล้วมา ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนาะช่างเด็ดไปทำงานมา1วันครับ ได้ทั้งค่าแรงได้ทั้งกับข้าวกลับบ้านแบบนี้น่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวช่างเด็ดมีโอกาสไปทำงานอะไรเนี่ยจะถ่ายมาให้ชมใหม่เนาะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้นะยาย
จ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย